สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามช่อง Look Lin สตูดิโออยู่ ตอนนี้ติดตามไป เจ็ดแสนหกหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบหก คน และขอแฟนคลับที่กำลังเข้ามาติดตามใหม่นะครับผม วันนี้เราพาไปทำบุญที่นี่เลยครับ วัดแหลมพ้อนะครับ วัดแหลมพ้อนี่ตั้งอยู่อำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลานะครับผม นี่เรามาถึงกันแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยครับผม นี่คือบรรยากาศข้างในนะครับ เข้ามาถึงบรรยากาศสวยงามครับ มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทย ชาวมาเลอินโด สิงคโปร์ เวียดนามมากันเยอะแยะครับผม ต้องฟุดฟิดฟอไฟกัน ไม่มีภาษาไทยครับ เขาแหลงภาษาไทยกันน้อยมากเลยครับที่นี่ วัดแหลมพ้อนี่มีพระนอนนะครับตั้งอยู่โดดเด่น มองเห็นมาแต่ไกลเลยจากสะพานติณสูลานนท์เลยครับผม มีพระนอนองค์ใหญ่ครับ เป็นที่เคารพนับถือของชาวจังหวัดสงขลาและจังหวัดใกล้เคียงนะครับ นี่ครับตรงนี้มีมุมไม้ทำบุญกระเบื้องด้วยครับผม ทำบุญพระประจำวันเกิดนะครับผม นี่คือพระนอนองค์ใหญ่นะครับผม นี่คือการสัญจรบริเวณแยกคูหาอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลานะครับผม ตอนนี้รถติดขัดมากเลยครับเพราะว่าเขากำลังก่อสร้างสะพานยกระดับอยู่ เก็บไว้ในความทรงจำนะครับ เดี๋ยวอีกไม่กี่ปี ถนนเส้นนี้จะเป็นถนนที่สวยงามแล้วก็สะดวกสบายครับผม